สวัสดีครับ รายงานความคืบหน้า เวทีนั่งร้านเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ช่างไฟเริ่มขึ้นแล้วครับ เวทีตั้งเสร็จแล้ว ก็ติดไฟ ลำโพงขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ รถน้ำมาแล้ว น้ำสะดวกสบายเลย นี่มีรถน้ำมา อาบน้ำได้ การ รถน้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว อาบน้ำได้นะครับ น้ำมาแล้ว
บ่ได้ให้แต่อยู่หุ่นอยู่ตรงหน้า
น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว ใส่เฮ็ดกินได้บ่ล่ะน้ำนั่น
ได้อยู่จ้า มาล้างล้างมาลวกของ เอาน้ำผักมาพุ่นอยู่ แต่บ่ได้ล้างอะนะ
เออ เออ
บ่ได้ล้างเลย ล้างหม้อ ล้างไห ล้างผัก ล้างปลา
อันนี้เฮ็ดให้สุกก่อน
เพราะมันบ่ค่อยสด แต่เช้าตลาดเขาว่า ตลาดสะพานดูนะ
ครับ
แต่ตอนเช้ามันน่ะ
โอ้ย โชว์ฝีมือเองเลยตัวนี้ เป็นตาแซ่บ ฮ้อนๆ มีนี่แล้วแล้ว แก้ว คนอีสานบ้านเฮาบ่ตายหรอก ตำบักหุ่งเป็นทุกคน ตำมะละกอเป็นทุกคน
ตำกินเองนะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวสิไปบอกกัน ทีมงานก่อน มะละกอมีมาตำ เต็นท์ มื้อนี้บ่แออัดดอก มื้อคืนนี่แออัด เต็นท์กางเต็นท์ เต็มเวที
งานนี้ไม่เคยบอกให้เพื่อนเก็บเต็นท์ให้แล้วไปเย็บนะ นี่ไม่เคยขอร้องให้เพื่อนเก็บเต็นท์ให้กูหน่อยไม่ไหวแล้วเนี่ย
เต็มที่ เต็มที่ โอ้ มีน้ำใส่แล้ว ใส่กินก็ได้ติครับ
ไปอาบ
เอาไปอาบ อ๋อ น้ำสะอาด ส่งปลา ปลา ปลา โอ้ แล้วเลยบ่น่ะข้าวเหนียว <laughs> เวทีแล้วแล้วแม่นบ่บัดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไฟฉาก ฉากกำลังขึ้นฉาก มาแล้วครับ ให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ครับ สังกะสีกว้างเลยครับวันนี้ มาเลย มาเลย สังกะสีกว้างมาก โอ้ย บ่มีของมาขายเลย ไม่ได้กินน้ำเลย ไม่มีร้านค้าเลยครับ เครื่องเสียงเต็มที่เลยครับวันนี้ นอนพักผ่อน เริ่มกางเต็นท์แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว รายงานความคืบหน้า แค่นี้ก่อนนะครับ